สวัสดีครับพี่น้อง มาครับผม เมนู แซ่บๆเลยมื้อนี้ เมนูหยัง
กุ้งแซ่กะหล่ำ
กุ้งสะดุ้งน้ำปลา
<laughs> กุ้งแซ่กะหล่ำ กุ้งสะดุ้งน้ำปลาครับผม
<laughs>
แม่ครัวครับนี่แม่ครัว
กุ้งสะดุ้งจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เจอกันครับผมแม่ครัวมื้อนี้พี่น้อง กินนำกันเด้อ
เอาน้ำอะไรไปเนี่ย
แซ่บๆเลยครับ ตอนนี้กำลังจัดจานอยู่ครับพี่น้อง
มีดอยู่ไหนวะมีดน้อยไหม
อันนี้เป็นกุ้งครับ เป็นกุ้ง นี่แนวกินกับ หอมใหญ่แม่นบ่หอมแดงบ่หยัง
อ๋อม่วง
หอมแขก
หอมม่วงหอมแขก ครับแม่ครัวกำลังจัดการอยู่ฟังปุ่นก็สิ ยังก็
ทอดหัวมัน
น้ำจิ้มมะ
น้ำจิ้มสดิ้งดาบ
ครับพี่น้องน้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดบ่เนี่ย
เด็ด
เด็ดอยู่วะ
ปาดคอขาดพร้อม
สูตรเด็ดครับผม
น้ำหน่อยเนาะ
นั่นเป็นอิหยังก่อ
หัวกุ้งทอด
ทอดหัวกุ้งพี่น้อง
อันนี้ห้องเนาะ
ทอดหัวกุ้งอยู่ฝั่งพุ่น
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยว
เป็นเมนูนี่ เมืองครับ นี่ โง่ลงไป เป็นกระเทียมครับ
มีอีกวะเนี่ย
กระเทียมโรยลงไปบัดนี้ บู๊ย หอมโรยลงเหลือน้ำจิ้มราดพี่น้อง สุดยอดครับผมครัวบ้านๆอีสานในต่างแดนคือเก่าครับ เชฟเฮาจัดให้คือเก่าครับ
เมนูกุ้งลีปลา
กุ้ง
กุ้งลี่ปลาค่ะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องบู๊ยรอน้ำจิ้มมาเนี่ยฮะ
เสียตู้เย็นมาเนี่ย เสียตู้เย็นร้อนพี่
นี่ครับผมเชฟเฮา
เห็ดก็มีครับเห็ดก็เต็มตู้เย็นนึง
<laughs> ไปเก็บเห็ดมาแต่ว่าเฮ็ดเมนูกุ้งก่อน แต่ว่าเมนูเห็ดค่อยเฮ็ดกินมื้อหลังนี่ก็เป็น2แม่ครัวครับอยู่กันจังซี่แหละพี่น้องอยู่4คนครับ
บนปากกระป๋องเนาะสามแม่ครัว
<laughs> อยู่กันซ้ำนี่แหละครับ เฮ็ดอยู่ให้กินครัวบ้านๆอีสานในต่างแดนเฮา กินง่ายอยู่ง่ายครับ
มีเอาน้ำมะขามเปียกบ่
เอาอยู่บ่
ฮะ
กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์คนอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง
มันสิล้างถ้วย
เดี๋ยวรอไปแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว แนวอยู่แนวกินเฮามื้อนี้หัวกุ้งครับ น้ำรองคอแนวกินเอ้าจัดให้พี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆจักบาทแน่นะ
ครับมาคำยังไงเนาะ
<laughs>
อันนี้เนาะ
คำใหญ่ๆเอาหยังก่อน
นี่นะครับนี่
นี่ เรียบร้อยพี่น้องกุ้งสะดุ้ง
พี่น้อง นี่ครับ
บู๊ย
ห่วยมันมาหลายตัวแค่กุ้งเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับ
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง เพียบู๊ยใส่แล้วเมา <laughs> แซ่บๆนำกันพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับมื้อนี้
นี่ครับ เจ้าเก่าให้เขาไม่ยังไปครับห้อย
แม่ครัวเขาก็ใส่เอามาๆอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องเอา หัวกุ้งจักบาทดู หัวกุ้งอะ มาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับกินน้ำกันนะพี่น้องครับ
มาครับมา
แซ่บๆคำใหญ่ๆ ไปแล้วคลิปนี้พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ